นักการเมืองในรัฐสภาก็กำลัง นะ ขยันที่จะ เอาการพนันขึ้นมาถูกกฎหมาย ตอนนี้นะ การพนันก็พยายามผลักดันเต็มที่เลยนะ ที่จะให้ถูกกฎหมายให้ได้ให้มันเร็วที่สุดนะ ให้ได้สำเร็จเร็วที่สุด แปลกเหมือนกันนะแทนที่จะแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนให้เร็วที่สุดเขากลับพยายามที่จะสร้างนะความพินาศชิบหายนี่ให้มันเร็วที่สุดนะ ก็พระพุทธเจ้าเนี่ยตรัสว่าการพนันมันเป็นหัวหน้าแห่งความพินาศชิบหาย รัฐบาลชุดนี้ก็แปลกๆนะนักการเมืองในรัฐสภานี่ก็แปลกๆนะ อาจารย์ก็เพิ่งเห็นนี่แหละนะ ประชาชนเดือดร้อนแทนที่จะรีบแก้ไขปัญหาประชาชนนะ กลับเอาความเดือดร้อนความพินาศชิบหายมาโถมเข้าไปอีก ด้วยการพยายามที่จะทำการพนันบ่อนการพนันคาสิโนให้ถูกกฎหมาย นะโดยอ้างแฝงไว้ในสถานบันเทิงครบวงจร นะบอกมีนิดเดียวนิดเดียวก็มีนิดเดียวก็ตัดออกไปเลยสิเอาไว้ทำไมเล่า นะมีนิดเดียวก็แปลว่าไม่มีความสำคัญอะไรนี่ก็ตัดออกไปเลยสินะแล้วมันสำคัญอะไรกันนักกันหนาถึงได้ โอ้โหเร่งกันเหลือเกิน นอกจากบ่อนการพนัน คาสิโนถูกกฎหมายแล้วก็พยายามที่จะผลักดัน นะ การพนันออนไลน์อีกโอ้โหหนักกว่าอีก เพราะบ่อนการพนันถูกกฎหมายนี่นะมันยังต้องไปเล่นที่บ่อน บางทีไปมันก็ต้องเสียเวลาเสียเงินมันไปลำบากอยู่เหมือนกัน นะก็ยังลำบากบ้างแล้วก็ขายขี้หน้าด้วยนะใครไปบางทีก็ไม่อยากเปิดหน้าเปิดตา นะอย่างนี้เป็นต้นนะโอ้แต่การพนันออนไลน์เนี่ยมันแอบเล่นที่บ้านได้แอบเล่นที่ไหนก็ได้ไม่มีใครรู้ว่าใครเล่น เพราะไม่ต้องใช้มือถือของตัวเองแอบใช้คนอื่น <laughs> อายุเท่าไหร่ก็เล่นได้หมดนะเพราะว่าต่อให้ห้ามไว้ อ้าวก็ไปเอามือถือของคนที่ นะอายุเข้าเกณฑ์ก็เล่นได้หมดแล้วนะหลอกใครก็ได้การพนันออนไลน์ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่เลยนะ <coughs> เพราะฉะนั้นเราก็ต้องช่วยกันนะการพนันเนี่ยมันเป็น หัวหน้าแห่งความพินาศชิบหายจริงๆนะแล้วก็มีนักการเมืองหัวหน้าแห่งความพินาศชิบหายนี่กำลังผลักดันอยู่นะ พวกนี้เขาจะเป็นนักเลงคุมบ่อนนะนักเลงคุมการพนัน นักการเมืองที่กำลังผลักดันอยู่เนี่ย ถ้าถามว่า นักการเมืองไทยมีอาชีพอะไรเป็นส่วนใหญ่ก็ต้องบอกว่ามีอาชีพนะสร้างการพนันนะสร้างความพินาศชิบหายให้กับสังคมประเทศชาติแล้วก็ต้องทำอย่างนั้นนะอ้างข้างๆคูๆไปอย่างนั้นนะอ้างโน้นอ้างนี้ไปเรื่อย นะ ประชาชนคนไทยที่เขาฉลาดฉลาดเขาก็รู้เท่าทันหมดนั่นแหละ ก็มีแต่คนโง่นั่นแหละที่ไม่รู้เท่าทัน แค่บางส่วนเท่านั้นแหละ ส่วนใหญ่เขาก็รู้กันทั้งนั้นแหละ โอ้โหคิดดูสิถ้ามีการพนันขึ้นมาแล้วจะเป็นยังไง ยุ่งกองร้อยเลยนะ ยุ่งกองร้อยเลยแหละถ้ามีการพนันขึ้นมานี่นะ หนึ่ง มันเป็นแหล่งฟอกเงินการพนันเนี่ยมันเป็นแหล่งฟอกเงินของ คนชั่ว คนที่ทำทุจริตผิดกฎหมายต่างๆทำชั่วต่างๆนะทุจริตคอร์รัปชันขูดรีด นะลักขโมยฉ้อโกงนะปล้นจี้ฆ่า ทำอะไรก็แล้วแต่นะ แก๊งคอลเซ็นเตอร์นี่เป็นต้นนะโอ้ยหลอกเอาเงินคนแก๊งคอลเซ็นเตอร์กำลังระบาดเลยเขาชอบอยู่กับการพนันนี่แหละ ชอบอยู่ในการพนันออนไลน์บ่อนการพนันนี่แหละ พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยหลอกเอาเงินคน นะอย่างนี้เป็นต้นนะพวกขายยาเสพติดนะพวกค้าขายมนุษย์นะพวกทำชั่วหลากหลายเนี่ยแล้วก็อธิบายไม่ได้ว่าเงินนะมาจากไหน อธิบายไม่ได้เพราะมันผิดกฎหมาย พอเขาตั้งบ่อนการพนันถูกกฎหมายได้ตั้งการพนันออนไลน์ได้เขาก็ ทำท่าไปเล่นการพนัน จะออนไลน์ก็ตามเข้าบ่อนก็ตามแล้วก็บอกว่าตัวเองเล่นได้ เพราะว่าหัวกันกับพวกบ่อนพวกบ่อนก็หัวกันกับนักการเมืองข้าราชการชั่วก็รวมหัวกันทั้งนั้นน่ะ เสร็จแล้วก็บอกว่าโอ้นี่เล่นได้กลายเป็นเงินบริสุทธิ์นะจ่ายภาษีเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเองก็ได้เงินที่ทำชั่วมาเยอะแยะไปหมดเลย เพราะฉะนั้นคนก็จะทำชั่วมากมายเลยแก๊งคอลเซ็นเตอร์จะระบาดเต็มประเทศไทยเลย ขนาดทุกวันนี้ยังไม่มีการพนันถูกกฎหมายนะยังระบาดขนาดนี้นะ คนไทยนะถ้าอยากได้แก๊งคอลเซ็นเตอร์เยอะๆให้มากกว่านี้นะให้ไปหลอกเอาเงินเราเงินลูกหลานของเราเงินคนในครอบครัวญาติพี่น้องเพื่อนฝูง นะ อยากจะมีแก๊งคอลเซ็นเตอร์มากกว่านี้ก็ช่วยกันเชียร์การพนันถูกกฎหมายให้มากๆนะออกมาเร็วๆเลยจะได้มีแก๊งคอลเซ็นเตอร์เยอะๆนะจะได้มีพวก ลักขโมยฉ้อโกงปล้นจี้ฆ่านะเพราะว่าเขาเล่นเสียแล้วเขาไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนมาใช้ละเป็นหนี้เป็นสินนะไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนมาใช้ก็ ลักขโมยฉ้อโกงเลยปล้นจี้ฆ่าเลยนะใครอยากให้ขโมยขโจรโจรผู้ร้ายเยอะๆนะในสังคมประเทศชาตินะให้เชียร์ นะการทำการพนันถูกกฎหมายนะเชียร์เลยยกป้ายเชียร์เลยเราต้องการโจรผู้ร้ายเยอะๆเราต้องการโจรผู้ร้ายเยอะๆนะให้มันเต็มประเทศไทยไปเลยอ้าวการพนันเราชอบชอบเพราะแหล่งสร้างโจรผู้ร้าย การพนันเป็นแหล่งสร้างโจรผู้ร้ายเราต้องการโจรผู้ร้ายเยอะๆนะต้องการเยอะๆนะเพราะว่าเราซาดิส มันจะได้พินาศเร็วๆประเทศไทยเนี่ยจะได้ไม่ต้องลำบากดีเหมือนกันนะประเทศไทยพินาศเร็วๆก็ไม่ต้องลำบากมาดูแลพินาศไปซะก็จบไปซะไม่ต้องลำบากมาดูแลเนาะ ไอ้โจรผู้ร้ายมันฆ่าคนไทยดีๆให้ตายไปหมดฆ่ากันตายกันหมดแล้วก็เรียบร้อยก็สบายดี นะไม่ต้องมาดูแลให้มันยากอะไร นะอย่างนี้เป็นต้นนะ อ้าวใครต้องการโจรผู้ร้ายเยอะๆนะเชียร์การพนันให้มากๆนะ นี่รัฐบาลนี่เขาก็เป็นคนน่าจะเป็นคนที่ชอบโจรผู้ร้ายเยอะๆดูท่านะเขาเชียร์การพนันเชียวทำเหมือนรัฐบาลเลยเนี่ยนักการเมืองนี่กำลังเชียร์การพนันเนี่ย นะพวกเนี้ย นี่แหละ พวกนี้เชียร์โจรผู้ร้ายใช่ไหม เนี่ยเชียร์การสร้างโจรผู้ร้ายในประเทศให้มากๆมากๆพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็จะเยอะ นะเพราะว่าโหยได้เงินมาปุ๊บเป็นไงก็ไปฟอกได้ง่ายๆแก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็จะเยอะแล้วพวกไปเล่นนะเล่นออนไลน์หมดเงินหมดทองไปเล่นในบ่อนหมดเงินหมดทองเป็นไงโอ้หมดเงินหมดทองไปยืมญาติพี่น้องมายืมเพื่อนฝูงมาเอ้าไม่มีเงินคืนอีกก็มาเล่นหมดอีก เพราะว่าพวกการพนันนี่เขาไม่ได้ออกแบบมาเพื่อให้ตัวเองแพ้นะเขาออกแบบมาเพื่อให้ตัวเขาชนะ นายบ่อนทั้งหลายเพื่อให้เขาชนะเพื่อให้เขาได้เงินเยอะๆ เขาก็ออกแบบมาอย่างนั้นน่ะเพื่อให้เขาได้เงินเยอะๆเพราะฉะนั้นเขาไม่ออกแบบให้ตัวเองแพ้หรอกแต่บางทีเขาแกล้งแพ้นิดๆหน่อยๆเหมือนกันแรกๆล่อให้คนไปลงทุนเยอะๆได้นิดๆหน่อยๆได้ไปโอ้จะได้เยอะหอบเงินมาเต็มที่แล้วเขาก็ นะ <laughs> ออกแบบให้เขาชนะเลย ทุกวันนี้มีเครื่องอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆเยอะแยะ เพราะเล่นไปส่วนใหญ่ก็แพ้ทั้งนั้นแหละหมดเงินหมดทอง เล่นไปก็หมดเงินหมดทองไป นะไปยืมเงินของ คนรู้จักคนนั้นคนนี้ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงไปเล่นอีกหมดเงินอีก หมดอีกทำไงไม่มีเงินแล้วทำไงทีนี้โอ้โห ลักขโมยฉ้อโกงนะทำได้ทุกอย่างนะไปทำแก๊งคอลเซ็นเตอร์ดีกว่าเผื่อจะได้เงินมามั่งนะลักขโมยฉ้อโกงขูดรีดปล้นจี้ฆ่านะ ทำลายคนนั้นคนนี้เอารัดเอาเปรียบเนี่ยนั้นเชิงนี้ทำชั่วได้ทุกอย่างอะ ขายยาเสพติดขายเนื้อขายตัว แล้วแต่จะทำนะมันทำชั่วได้ทุกเรื่องนั่นแหละ นะอย่างนี้เป็นต้น เพราะโจรผู้ร้ายก็จะเต็มบ้านเต็มเมืองเลย นี่ก็เป็นวิธีการสร้างโจรผู้ร้ายที่มีประสิทธิภาพสูงสุดนะ พระพุทธเจ้าก็ตรัสรู้ว่ามันเป็นหัวหน้าแห่งความพินาศชิบหายมันจะชิบหายกันไปเยอะเลยแหละ นะแล้วเขาฟอกเงินได้พวกอาชญากรรมทั้งหลายพวกโจรผู้ร้าย อาชญากรรมทั้งหลายเขาฟอกเงินได้เขาก็มาฟอกเงินในประเทศไทยนี่แหละโอ้ยนักการเมืองก็หนุนหลังด้วยผมไม่หนุนหลังยังไงออกแบบเลยออกแบบให้มันถูกกฎหมายเลยใช่ไหมนี่นักการเมืองไม่ใช่หนุนหลังนะหนุนหน้าเลยนำหน้าเลย ไม่ใช่หนุนหลังนำหน้าเลยนักการเมืองก็โหนักการเมืองชั่วนำหน้าเลยมาเลยบ้านเมืองเราการพนันถูกกฎหมายมาฟอกเงินได้เลยนะใช่ไหมฟอกเงินสบายๆนี่เป็นแรงดึงดูดเลยเพราะนักการเมืองนี่เป็นผู้การันตีพวกนี้เป็นผู้เขียนกฎหมายทั้งหลายควบคุมกฎหมายควบคุมข้าราชการด้วยโอ้ยไม่ได้หนุนหลังเลยหนุนหน้าเลย พวกนักการเมืองนี่หนุนหน้าเลยพวกนักการเมืองพวกนี้เขามีอาชีพการพนันเป็นหลักสร้างการพนันเป็นหลักเลย เนี่ยนักการเมืองพวกเนี้ย นะพวกสร้างการพนันนี่นะเนี่ยอาชีพหลักของเขาคือสร้างการพนัน นะมามอมเมาคนไทยมามอมเมาคนในโลก นะมาสร้างอาชญากรรมให้กับคนไทยและคนในโลกเป็นแหล่งรวมอาชญากรรมโอ้ประเทศไทยเราก็จะเป็นที่หนึ่งดีเหมือนกันเนาะโอ้ เป็นที่หนึ่งของเมืองที่มีโจรผู้ร้ายเยอะที่สุดในโลก ก็ได้ขึ้นอันดับหนึ่ง มันไม่มีทางที่จะขึ้นอันดับหนึ่งอันอื่นก็เอาอันนี้ นะมันหมดปัญญาแล้วของรัฐบาลของนักการเมืองไม่รู้จะทำอะไรให้มันโดดเด่นเป็นที่หนึ่งก็สร้างการพนันสร้างโจรผู้ร้ายเป็นที่หนึ่งกันแล้วกัน ไทยจะได้ดังกับเขาสักทีเนาะ มันหาความดังดีๆไม่ได้ก็หาความดังชั่วๆนะ ก็เป็นความคิดของคนชั่วๆเขาก็ทำอย่างนั้นนะ นั่นนะ พี่น้องดูเอาไว้ดูหน้าไว้เลยนะพวกนักการเมืองเหล่านี้นะ ช่วยกันจัดการเลยพวกนักการเมืองชั่วๆเนี่ยช่วยกันจัดการเลยนะ จัดการอย่าไปเลือกเข้ามาอย่าไปส่งเสริม เสร็จแล้วใช้กฎหมายลงโทษเลยใช้กฎสังคมลงโทษเลย ใครจะนะติคมประนามประจานพูดภาษาบ้านๆกับด่านะด่าเข้าไปเลย นะ ด่าเข้าไปเลยได้บุญ นะด่าเอาบุญ นะ <laughs> กับพวกชั่วๆอย่างนี้ไม่ต้องไปเกรงใจหรอกนะไม่ต้องไปถนอมนะ ด่าเอาบุญเลยนะ ด่าให้ยับเยินไปเลย นะ แล้วไม่ต้องไปเลือกอีกนี่พวกนี้หนุนการพนันทั้งนั้นแหละ พวกนี้หนุนการพนันทั้งนั้นแหละพรรคไหนหนุนการพนันอย่าไปเลือกนี่เดี๋ยวเขาจะเลือกแล้วเนี่ยอย่าไปเลือก นะ พากันคว่ำบาตรเลยถล่มเลย นะ อย่างนี้เป็นต้นนะ เลือกสสคราวหน้าก็อย่าไปเลือกพวกเนี้ยนอกจากไม่ไปเลือกแล้วก็เนี่ยนะช่วยกันติคมประนามประจานเข้าไปคิดได้ยังไงชั่วๆอย่างเงี้ยนะ ขยันเหลือเกินไอ้เลวเนี่ยนะ ไอ้ดีๆขยันไม่เป็นหรือไงนะอย่างนี้เป็นต้นนะโอ้โหเร่งผลักดันเหลือเกินอาจารย์ฟังข่าวแล้วก็เร่งเร่งเร่งอย่างนั้นนะ โอ้โหรายกาจจริงๆเลย มันจะดีตรงไหนสร้างโจรผู้ร้ายให้ชาติบ้านเมืองเนี่ย นะ อย่างนี้เป็นต้น นี่แหละคนเลวเขาก็เป็นอย่างนี้พระพุทธเจ้าถึงตรัสว่าอย่าให้คนเลวมีอำนาจ มีให้คนเลวมีอำนาจปวดหัวชิบหายเลย นะมันจะสร้างความเดือดร้อนเลวร้ายไปทั่วแล้วนะ อย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นพวกหัวหน้าการพนันเนี่ยช่วยกันปราบ ช่วยกันปราบไม่ต้องไปเข็นฆ่าทำร้ายเขาหรอกมันบาปเราไม่เอาปราบด้วยปากเรานี่แหละนะ ประนามประจานเข้าไปติคมเข้าไป นะแล้วก็ใช้กฎหมายลงโทษเข้าไปแล้วอย่าไปสนับสนุนเขา แง่ไหนเชิงไหนก็เตรียมการไว้คนที่รักชาติบ้านเมือง อย่างน้อยช่วยกันติคมนี่แหละเขียนป้ายไม่เอาการพนันติดไว้ที่บ้านทุกคนนะ ไม่เอาการพนันไม่เอาการพนันไม่เอาการพนัน เอามาทำไมเอามาสร้างโจรผู้ร้ายให้กับชาติบ้านเมืองคิดได้ยังไง คิดได้ยังไงประชาชนก็เดือดร้อนจะแย่อยู่แล้ว แทนที่จะมาแก้ปัญหาข้าวยากหมากแพงเดือดร้อนแง่นั้นเชิงนี้โอ้โหจะเอาการพนันนี่มา มอมเมาประชาชนมาสร้างโจรผู้ร้ายในบ้านในเมือง มันก็แย่กันพอดี โจรผู้ร้ายก็เต็มบ้านเต็มเมืองพอดี